สวัสดีหมู โตเป็นแนวใดแล้ว สบายดีบ่
Kak Nami tengah.
ปีดีฮาเลอร์ จะไปไหนคะ
Senang baji.
จะปงมอบเกลา
ประเทศไทยมีภาษาไทยเป็นภาษากลางและเป็นภาษาราชการ เราใช้ภาษาไทยทุกวัน หากพิจารณาถ้วนทีจะพบว่า แท้จริงแล้ว ภาษาไทย คือหลักฐานว่าสังคมไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมมาตั้งแต่ดั้งเดิม มาดูกันว่า ภาษาไทยมาจากไหน
สมัยแรกๆพอเริ่มมีตัวหนังสือใช้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าพบแรกๆก็จะอยู่ทางบริเวณที่เป็นภาคใต้แถวทางจังหวัดระนองทางจังหวัดกระบี่ทางแถวบริเวณเป็นภาคใต้อาจจะเกิดจากที่มีการติดต่อกับผู้คนภายนอกมีการซื้อขายสินค้าแลกเปลี่ยนสินค้ากัน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กังวลคัชชิมาแห่งมหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้เชี่ยวชาญการอ่านจารึกโบราณ จะนำเสนอเรื่องราวพหุสังคมในดินแดนที่เรียกว่าประเทศไทยผ่านจารึกโบราณ
จารึกวัดป่ามะม่วงนะครับเป็นจารึกที่เขียนหลายภาษาก็คือเขียนทั้งเป็นภาษาไทยมีสองหลักนะครับ เป็นภาษาบาลีก็คือหลักนี้หนึ่งหลักแล้วก็ที่เป็นภาษาเขมรโบราณอีกหนึ่งหลักนะครับแสดงให้เห็นว่ามันก็มีกลุ่มคนที่มีกลุ่มอำนาจอยู่กลุ่มคนที่เป็นหัวหน้าของคนต่างๆที่พูดภาษาต่างๆในสมัยสุโขทัยอย่างสมัยแรกๆเนี่ยพวกตัวอักษรที่พบก็จะเห็นว่าใช้ตัวอักษรแบบอินเดียนะครับอินเดียตั้งแต่รุ่นเก่าเลยนะครับรุ่นตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกเลยนะครับต่อมาคนในบริเวณเซาท์อีสต์เอเชียรวมทั้งดินแดนที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันด้วยเนี่ยก็ใช้ตัวหนังสือแบบอินเดียเนี่ยนะครับมาปรับปรุงในการเขียนภาษาของตัวเองพอเริ่มมีการเขียนเป็นภาษาตัวเองเนี่ยอันนั้นยิ่งแสดงให้เห็นชัดนะครับสมัยแรกๆเราก็จะเห็นว่านอกจากจะมีการเขียนด้วยภาษาบาลีสันสกฤตซึ่งอาจจะเป็นภาษากลางในสมัยนั้นๆแล้วเนี่ยภาษาที่พบว่าใช้ในบริเวณภาคกลางของไทยในปัจจุบันก็จะเป็นภาษา มอญครับ ส่วนอื่นๆก็มีการใช้ภาษาเขมรโบราณด้วย
ภาษาเนี่ยเป็นแหล่งเก็บภูมิปัญญา เก็บความรู้ท้องถิ่น เก็บความรู้ของกลุ่มคนต่างๆ ผ่านภาษานะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีภาษาเขียน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มยุรีถาวรพัฒน์นักวิชาการภาษาศาสตร์ ศูนย์ศึกษาและฟื้นฟูภาษาและวัฒนธรรมในภาวะวิกฤต
ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นสังคมผู้วัฒนธรรมผู้ภาษามา ตั้งแต่อดีตกาลตั้งแต่โบราณนะคะว่าของเราเนี่ยก็จะมีกลุ่มคนต่างๆที่อยู่ในอาณาเขตของประเทศไทย ทั้งที่เป็นคนที่อยู่ดั้งเดิม แล้วก็เป็นคนที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น ห้า ตระกูลภาษานะคะ ก็มีภาษาตระกูลจีนทิเบตนะคะ แล้วก็มีภาษาตระกูลออสโตรเอเชียติกนะคะ แล้วก็มีภาษาตระกูลมงเมียนนะคะ แล้วก็มีภาษาตระกูลออสโตรนีเชียน แล้วก็มีตระกูลภาษา ไทยนะคะ ตระกูลไทย แต่ถ้าเป็นกลุ่มคนที่ เข้ามาอยู่ใหม่ เราก็จะรวมพวกภาษาอินโดอารยัน หรือว่าภาษาตระกูลอื่นๆ เข้ามาเข้ามารวมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีมากกว่า ห้า กลุ่มตระกูลภาษาค่ะ
ในจำนวน ห้า กลุ่มภาษาหลักในประเทศไทย มีกลุ่มภาษาต่างๆแยกย่อยไปอีกหลายกลุ่ม ประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน วิจัยพบคนกลุ่มต่างๆประมาณ หกสิบ กว่ากลุ่มชาติพันธุ์ภาษา ต่อมามีงานวิจัยเชิงลึก พบคนและข้อมูลของกลุ่มภาษาต่างๆละเอียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล ระบุว่า ประเทศไทยมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เจ็ดสิบ กว่ากลุ่มชาติพันธุ์ภาษา
ปัจจุบันนี้เนี่ยจากการศึกษาวิจัยนะคะ ภาษาที่อยู่ในภาวะวิกฤตของประเทศไทยมี ยี่สิบ กว่ากลุ่มภาษา
ในบรรดาภาษาต่างๆที่หลากหลาย มีกลุ่มภาษาที่จำนวนคนพูดเหลือน้อย และเริ่มขาดการสืบทอด เรียกว่าภาษาในภาวะวิกฤต อาจถึงขั้นสูญหายในชั่วอายุคนปัจจุบันนี้ คือในอีกไม่กี่ปี เช่นภาษากะซอง ซัมเร ชอง กว๋อง และกลุ่มภาษาที่อยู่ในภาวะเสี่ยงสูญหากไม่รักษาอีกหลายภาษา
แม่เว
เราอวยพรลูกหลานที่เขากลับบ้านมาช่วงบุญใหญ่เขาอวยพรกันยังไงอ่ะ
อวยพรอวยพร
ว้าวแม่ว้าวแม่
กะมีอยู่เป็นกรแต่แม่ก็เว้าได้แค่ว่าเออถ้าลูกหลานมาหาก็ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเด้อมีความสุขความเจริญหายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อ
ขอให้แม่อ่ามีสุขภาพอันแข็งแรงเด้อจ้าแล้วก็ขอให้บ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้จ้า
จะปงมอบเกลา กินข้าวอร่อยไหม
ปีดิฮาเลอร์หมายถึงว่าจะไปไหนคะจะไปไหน ส่วนมากเวลาขับรถสวนแบบนี้ค่ะเราก็จะทักกันว่าปีดิฮาเลอร์ประมาณนั้นค่ะ
อาเที่ยวในโด้ง ไปเที่ยวในบ้าน เออจะถ้าว่าจะไปบ้านยองยุงนะอาหิยองยุง
ให้เดินทางปลอดภัย เบก้าจารัดปีบาจี
ป้าใหญ่ลุ่มน้ำย้ำสวยงามโย้ยกองเลง
จากการศึกษาทางวิชาการในระดับนานาชาติภาษาไทยที่เราใช้ทุกวันนี้ มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในพื้นที่ที่ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนและเวียดนาม
นกหน่อย เจอ นกองต้น
จากนั้นผู้คนชาติพันธุ์ตระกูลภาษาไตหรือไทยได้เคลื่อนย้ายมาทางเวียดนามลาวพม่าไปจนถึงบางส่วนของอินเดียเช่นอัสสัมเป็นต้น
তলাতল ক তলাতল ক পয় মেডাম মেফি ক সিদ্ধি শিক্ষেন ছয় কুম ছয় খেন।
ภาษากระจายไปหลายพื้นที่เพราะการเคลื่อนย้ายของคนในยุคโบราณ ปัจจุบันภาษาตระกูลนี้ในประเทศต่างๆมีคำพื้นฐานบางคำมีรากศัพท์ที่พอเข้าใจได้ แต่เมื่อเป็นการสนทนาในชีวิตประจำวันภาษามีความแตกต่างกันไปมากเพราะรับอิทธิพลด้านภาษาอื่นๆในพื้นที่ที่ตั้งรกรากกันมานานหลายชั่วคน ประเทศไทยปัจจุบันเป็นแหล่งรวมผู้คนที่อยู่กันมาแต่ดั้งเดิมและคนที่เคลื่อนย้ายเข้ามาเป็นละลอก สั่งสมอารยธรรม ภาษาไทย ก็กำเนิดขึ้นจากพหุสังคมอินเดียมอญเขมร ตัวอย่างเช่น หนังสือพจนานุกรมไทยฉบับราชบัณฑิตยสถาน พจนานุกรมมีคำศัพท์หลายแสนคำจำนวนเกินครึ่งมีนานาภาษา โดยเฉพาะ คำจากภาษาบาลี สันสกฤต เขมร ทมิฬ ฮินดี เปอร์เซีย อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น โปรตุเกส เป็นต้น จากอักษรและภาษาที่บันทึกในจารึก ใบลาน กระดาษ กลายเป็นระบบดิจิทัล พจนานุกรมออนไลน์ คลิกหาคำต่างๆได้สะดวกรวดเร็ว ภาษาเป็นเครื่องมือสำหรับสื่อสารในสังคม อุปกรณ์อาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน คือภาษามีชีวิต มีการปะทะสังสรรค์แลกเปลี่ยนรับและให้ เปลี่ยนแปลง อักษร คำศัพท์ใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา มีร่องรอย ความหลากหลายทางวัฒนธรรมตลอดมาด้วยเช่นกัน
ต่อมาเมื่อเราเริ่มมี การบันทึก ตัวหนังสือ ด้วยภาษาไทย เขียนเป็นภาษาไทยมันมีทั้งภาษาบาลีภาษาสันสกฤตภาษามอญภาษาเขมรเข้ามาปะปนอยู่ในภาษาไทยเป็นจำนวนมากพวกจารึกสุโขทัยทั้งหลายแหล่นะครับมีการศึกษามีการ ดูตัวคำอย่างละเอียดก็จะพบว่ามันมีการภาษาต่างๆ ปะปนอยู่ในภาษาไทยที่ใช้ในสมัยสุโขทัยเป็นอย่างมากแสดงให้เห็นว่า สมัยสุโขทัยมีกลุ่มคนที่ใช้ภาษาไทย และมีกลุ่มคนที่ใช้ภาษาเขมรอาจจะรวมถึงกลุ่มชนที่พูดภาษาอื่นด้วยอยู่ร่วมกันอย่างสันติ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ
ภาษาไทยแสดงถึงความหลากหลายแบบพหุสังคมในอดีต ขณะเดียวกันสังคมไทยก็ยังคงมีภาษาต่างๆเป็นจำนวนมาก
กัน
กัน คือเผาเผากันตือนั่นตือที่ถามเอตือ
เผา
จากยุคแรกเริ่ม คนดั้งเดิมก็ยังอยู่ ผู้คนใหม่ๆเคลื่อนย้ายเข้ามาหลากหลายขึ้นเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันก็ยังคงมีคนพูดภาษาหลากหลายในสังคมไทย ท่ามกลางภาษาหลักคือภาษาไทย กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆรู้คุณค่าภาษาถิ่น ภาษาชาติพันธุ์ จึงมีความพยายามรักษาอัตลักษณ์ภาษา เพราะรู้คุณค่า เช่นคนโซ่ที่พัฒนาภาษาโซ่จนมีตัวเขียนและบูรณาการทำงานร่วมกับสถาบันการศึกษาเพื่อสืบทอดภาษาให้กับเด็กและเยาวชน
อาเท่าเฮิมจึมลิงโลงเจียปะไล ระดัวแซดอาเท่ากะเจียปะไลระดัวแซดตุย
ที่เห็นนี้คือการเรียนการสอนในระบบโรงเรียน
อ้าวมาไหน จุ่มริร้อย
จึมริรัก
อ้าวไปจื้อ
จึมริ
ร้อย ร้อยจอจอจอ
ลักษณะร่วมที่เราพบก็คือว่าชุมชนเนี่ยต้องการที่จะอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูภาษาของตัวเองแล้วก็ค้นพบว่าภาษาของตัวเองและวัฒนธรรมตัวเองเนี่ยอยู่ในภาวะถดถอยต้องการที่จะเก็บรักษาอันนี้เป็นจุดร่วมที่เราเจอทุกกลุ่มนะคะ
เมื่อเห็นลักษณะอย่างนี้จะเป็นสระไอไม้ม้วนทันทีนะครับวิธีการอ่านโพใหญ่ แปลนะครับเป็นภาษากลางก็คือ พ่อใหญ่
ที่โรงเรียนบ้านอากาศอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร ครูและนักการศึกษาเห็นคุณค่าของภาษาและวัฒนธรรมท้องถิ่น ดำเนินการเรียนการสอนในห้องเรียนภาษาโย้ย สอดแทรกเรื่องภาษาวัฒนธรรม
ตัวที่ตัวต่อไปก็คือดอดัง
แต่จัวน้อยกะขนอนวะ เฮ็ดให้ไก่ขึ้นมาขี่เทิงพุ
มีชาติพันธุ์ภาษาในประเทศไทยหลากหลายถึง เจ็ดสิบ กว่ากลุ่มภาษา แต่ละภาษามีคนพูดมากบ้างน้อยบ้าง บางภาษามีแต่ภาษาพูด บางภาษามีทั้งภาษาพูดและตัวเขียน บางชุมชนรักษาไว้ได้ แต่บางชุมชนก็เลือนหายไป
คอควายนะคะคอควายออกเสียงคอ
ในประเทศไทยซึ่งมีหลายกลุ่มภาษา ใช้ภาษาไทยกลางเป็นภาษาทางการหรือภาษาราชการ ส่วนภาษาที่คนกลุ่มใหญ่ๆยังใช้กันอยู่ได้แก่กะเหรี่ยงเขมรถิ่นคำเมืองในล้านนา มลายูถิ่นในภาคใต้เป็นต้น
ภาษานี่มันเป็นเครื่องบ่งบอกเบ่งบอกความเป็นชนนั่น ความเป็นเผ่านั่นความเป็นกลุ่มนั่น ความเป็นชาติพันธุ์นั่นนั่นแหละ
ถ้าเราไม่รักษาหรือไม่อันสืบสานหรือไม่ไอ อนุรักษ์ไว้มันก็จะหายครับ หายจากโลกนี้ไปเลย
ถ้าภาษาหายไปอันดับแรกเลยนะครับ ความเป็นตัวตนคนโซ่คนโทนี่ มันก็จะหมดไป
เราไปทำงานด้วยแล้วเราก็เป็นคนอื่นที่ไปเรียนภาษาเขาเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนอกยังมาเรียนภาษาเขาเริ่มมีความตระหนักขึ้นว่า ถ้าเขาไม่รักษาภาษาของเขาเนี่ย ใครจะรักษาเพราะว่า ต้องเป็นเขากับลูกหลานเขาที่จะต้องรักษา
นักวิชาการระบุว่ากลุ่มภาษาที่สูญแน่ๆในไม่ช้า เพราะคนใช้น้อยและล้วนแต่เป็นผู้อาวุโสเหลืออยู่ไม่กี่คน ชนิดที่หมดคนรุ่นนี้ไปแล้วก็คงจะหมดไปเลย เช่น กะซอง ซัมเร กลุ่มภาษาวิกฤตอื่นๆกำลังพยายามอนุรักษ์ เช่นคนอุรักลาโวย คนอุรักลาโวยส่วนใหญ่อยู่อาศัยชายฝั่งหมู่เกาะ สถานที่ที่ปัจจุบันมักเป็นแหล่งท่องเที่ยว เขาต้องการรักษาอัตลักษณ์ทั้งในแง่ของการดำรงชีวิตที่อยู่ที่ทำมาหากินและภาษา
ถึง นักท่องเที่ยว อินโดมา เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็น ถึงมาพอฟังภาษานี้กับอินโดมันคล้ายๆกันโลกนั้นเขาเด่นว่าเผื่อนเลยอินโดเรื่องแรกเขาจะตอบรับได้เลยเป็นภาษาอุรักลาโวยกับภาษาอินโด เนี่ยบางทีมันสำคัญตรงนั้นบางที
คนอุรักลาโวยพัฒนาตัวเขียนและกิจกรรมต่างๆร่วมกับนักวิชาการด้านภาษาและมนุษยวิทยา
การพัฒนาตรงนี้จะมาเรื่อยๆ หลังจากได้ตัวเขียนมาแล้วก็พยายาม ต่อยอดมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆ
จะทำยังไงให้ภาษา ที่มีอยู่เนี่ยได้มีการสืบทอดต่อๆไป มันสำคัญแล้วแบบที่เราจะต้องอนุรักษ์ในการพูด เพราะว่า คำว่าภาษาอุรักลาโวยเนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะบ่งบอกว่าเราเนี่ยคือชาวอุรักลาโวยผ่านภาษาพูดของเรา
ภาษามาลายูปัตตานีเป็นภาษาที่ใช้ในดินแดนสามจังหวัดชายแดนใต้และอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทย เป็นภาษามาลายูที่มีเอกลักษณ์แตกต่างจากมาลายูที่อื่นๆ เด็กในสามจังหวัดชายแดนใต้ส่วนใหญ่เกิดและเติบโตท่ามกลางภาษาแม่ นักวิชาการระบุว่าหากเด็กเล็กเริ่มเข้าเรียนมีโอกาสใช้ภาษาแม่เป็นหลัก มีการจัดการเรียนการสอนภาษามาลายูและเนื้อหาสอดคล้องกับชีวิต จากนั้นค่อยๆปรับตัวเรียนรู้ภาษาไทย จะทำให้เรียนอย่างมีความสุขและผลการเรียนมีประสิทธิภาพ เรียกการเรียนแบบทวิภาษา
Ada orang. Ha, dah dah bagi.
ด้านการอนุรักษ์ภาษาและวัฒนธรรม ปัจจุบันมีโรงเรียนตาดิกาบางแห่ง ร่วมมือกับสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย จัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษามาลายูปาตานี สร้างสื่อการเรียน จัดการเรียนการสอนในโรงเรียนตาดิกา
อย่างหนังสือเล่มแยกเล่มนี้นะคะก็จะทำให้เด็กเรียนรู้กับภาษาแล้วก็จินตนาการไปตามรูปไปเลยค่ะ ข้างๆรูปนั้นเขาจะเขียนด้วยภาษามาลายูในเมื่อเด็กอ่านแล้วแล้วก็เด็กนั้นจะเอาคำศัพท์เหล่านั้นมาจินตนาการเพราะว่าข้างๆนั้นมีรูปด้วยไงแล้วก็เด็กจะได้จินตนาการไปตามภาพ คนในท้องถิ่นนี้นะคะคือเราจะใช้เป็นภาษามาลายูเขาจะสืบทอดตั้งแต่รุ่นต่อรุ่นแล้วนะคะดังนั้นนะคะภาษาจึงสำคัญ สำหรับเด็กค่ะ
ผลการเรียนพบว่าเด็กๆมีพัฒนาการดีขึ้นพร้อมกับได้เรียนรู้วัฒนธรรมด้วย
Amir terjaga dan membaca doa sebelum tidur. Selepas itu Amir tidur dengan tenang.
นุย นุย
มีกลุ่มคนชาติพันธุ์ที่ภาษาเริ่มวิกฤตเนื่องจากคนพูดน้อยมาก
นุย มี
อย่างเช่นกลุ่มยักกูร
ไป
โย้ย โซ่ หรือโทรเป็นต้น
การลงบอกที่นี่คือ เปรี้ยง จะครุ่ง จะครุ่งตองเงียกตุล นุด เป็นทากมาตูร
ถ้าเป็นภาษากลางกบได้เสียงวรรณยุกต์อะไรคะกบ ได้เสียงเอกอักษรกลางคำตายแต่อันนี้กบ
ตัวอย่างความพยายามของคนโย้ยในภาคอีสานสร้างกิจกรรมหลากหลายเพื่ออนุรักษ์ภาษา
ต่อไปคำว่างัวนะคะงัว ก็คือมาจากคำว่า วัว ลองผันงัวสิคะ งัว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 ได้เสียง ตรีเราก็ใส่วรรณยุกต์ตรีได้เลย
ภาษาโซ่ก็มีความสำคัญกับคนโซ่เป็นมรดก ของคนโซ่ ถ้าภาษาหายไปมันก็อาจจะสูญเสีย อะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวภาษานั้นลึกๆอยู่ข้างในนะครับคำบางคำหรือคำสอนคำอะไรต่างๆที่เป็นภูมิปัญญาของคนโทรคนโซ่
ทั้งโลกรู้ ว่าโซ่มีจริง ไปเจอกับตัวจริงมาอย่างนี้เราผมดีใจดีใจ ภูมิใจในตัวของผม เพราะว่าโอกาสหน้าเนี่ยให้ลูกหลานเนี่ยเก็บภาษาเนี่ยไว้ อนุรักษ์ไว้ มันเป็นวัฒนธรรมประเพณีของเราเป็นวงตระกูลของเรา เป็นชาติของเราเราก็เป็นชาติไทยแต่ว่ามันก็ชาติโซ่อยู่
ภาษาพ่อภาษาแม่นี่สำคัญ ลืมภาษาเจ้าของนี่เป็น เป็นผู้อกตัญญู บ่ลืมกูลืมภาษาพ่อภาษาแม่ ลืมห้อยมือห้อยตีน ลืมคำปากคำเว้าของพ่อของแม่
จากงานวิจัยล่าสุดพบว่าในโลกนี้มีภาษาประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ภาษา ภายในศตวรรษนี้ร้อยละเก้าสิบของภาษาในโลกจะตายไปหรือสูญไป ซึ่งหมายความว่า องค์ความรู้จากกลุ่มชนต่างๆก็จะสูญสิ้นไปด้วย มีเฉพาะภาษาใหญ่ๆ ภาษาระดับนานาชาติ และภาษาประจำชาติที่มีผู้พูดจำนวนมาก และมีการธำรงรักษาอย่างเข้มแข็งเท่านั้นที่จะรอดปลอดภัย
หอยหอยไหม หอย หอยนะคะ
การที่กลุ่มคนชาติพันธุ์ภาษาต่างๆ ตระหนักในคุณค่า และช่วยกันลงมือสืบสาน นับเป็นการช่วยอนุรักษ์และสืบทอดองค์ความรู้และภูมิปัญญาของชาติ เป็นประจักษ์พยานที่ทำให้เราตระหนักในประวัติศาสตร์การอยู่ร่วมกัน และที่มาของอารยธรรมอันหลากหลาย ที่ทรงคุณค่า ในสังคมพหุวัฒนธรรมของเรา